เรามาอยู่กับร้านก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วนะ วันนี้พามากินก๋วยเตี๋ยว
ลืมแนะนำตัว
มาอยู่กับเบนน้องบอลอีกแล้วนะครับผมมากวนร้านมากวนร้าน
ร้านนี้คือร้านอะไรครับ
ร้านตา
อันนี้คือ ชายสี่หมี่เกี๊ยว กินครั้งแรกแล้วรู้สึกเป็นไงติดติดใจต้องมาซ้ำอีก
ใช่ครับคนบ้านเดียวกันครับ
บ้านเดียวกันเรื่องของเรื่องก็คือไม่กล้าไปสั่งที่อื่นนะครับเพราะว่ากลัวสั่งไม่ได้ <laughs> ร้านก็อยู่นี่นะครับอยู่ฝั่ง ตรงข้าม bts แพรกษานะครับ อ่ามาพอดีเลยนี่ นี่ครับ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ของผม อ่ามันอันนี้หรือว่าอันนี้ของเบนซ์เองเออ ก็มีน้ำ เดี๋ยวลองกินซิว่าเป็นไง นี้อะไรฝากกด ติดตามนะเบนซ์หนองบอน นะครับ
ระดับปงปงปง
เราก็จะทำคอนเทนต์ ไร้สาระมีสาระบ้างมาฝาก
พันยากแซ่บเนี่ย
นะครับ
นี่ครับ แต่ร้านเพิ่นแซ่บอยู่แล้ว ร้านเขาอร่อยอยู่แล้ว
ใส่ทำไมเยอะแยะ สองช้อนเลยเหรอ
โอ้สามแล้วพ่อ
สามช้อนเลยนะ
อ๋อ
ของเขาอร่อยอยู่แล้วนะครับจริงๆอันนี้ ไม่ไม่แนะนำให้ เด็กและเยาวชนทำตาม
เปิดผงมา เนื้อร้านเนื้อเตี๋ยว น่าจะอร่อย แป๊บแป๊บ
เอา
อ้าวโคตรแปดแปดคนเหรอ
ของผมเข้ามาแล้วนะครับ น้ำซุปด้วยนะ ผมไม่ต้องปรุงอะไรมาก
หรอ
ขอแค่ใส่ พริกนะครับ
เริ่มแล้วพ่อ
ขอแค่ใส่พริกอย่างเดียวพอแล้ว
นี่ครับ พ่อร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านก๋วยเตี๋ยว มันนอกใส่ตะเกียบว่าเป็น นี่ครับ
หัดใช้เอา
อร่อยเหมือนเดิม
อร่อยเหมือนเดิม
เพิ่มเติมน้ำตาล หยอกหยอก อันนี้หยอกหยอก อร่อย